สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้าง ที่นี่ฝนตกยังไม่หยุดเลยเพื่อนๆ ตกตั้งแต่ หกโมงเช้าที่เราลงคลิปฝนตกไปเนาะ ตกตั้งแต่นู้นจนถึง สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งยังไม่หายตกเลย หนาวมากเพื่อนๆ โอ้ย คนภูมิแพ้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ <coughs> ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้อะไรเลยว่า <laughs> หนาว โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนๆดู ดูตกทั้งวันเพื่อนๆ น่าสงสาร น่าสงสารอะไรรู้ไหม สงสาร โต๊ะไม้สงสาร โต๊ะไม้โต๊ะไม้ไผ่ดูดิโต๊ะไผ่ ตากแดดตากไอ้นี่ไอ้นี่มาตากฝนสามสี่วันแล้วเพื่อนๆเอ้ยพวกโต๊ะเนี่ย ไม่น่าเปิดพยางเขาเลย จะพังแล้วโต๊ะไม้ไผ่น่าจะบวมน่าจะพังนะเพื่อนๆ แต่ที่สงสารที่สุดเนี่ยเพื่อนๆคิดดูเนี่ย ชิงช้าที่เรารักมากเลยชิงช้านู่นน่ะ ชิงช้าไม้ไผ่อ่ะ สามสี่วันแล้ว ต้องอะไรไปคุมเขาละ พรุ่งนี้หวังว่าคงไม่พังง่ายๆนะ แต่โต๊ะฝั่งนี้นี่เพื่อนๆ โชคดีเขาเป็นไม้ อันเนี้ย ชิงช้าตรงนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถึงเขาจะเป็นไม้เกวียนก็เถอะ ไม้เกวียนนะเพื่อนๆเนี่ย เฮ้ย น่าสงสาร เหมือนเขามีชีวิตแต่เราไม่ดูแลเขาเพื่อนๆ นะ เราเป็น เราคิดว่าเรา ดูแลเขาไม่ได้เต็มที่ปล่อยปละละเลยเขามากเลย น่าสงสาร สามสี่วันฝนตกอย่างนี้ ฝนตกอย่างนี้ บางคนก็ว่าฝนตกอย่างนี้ก็คือ อากาศดี แต่เราก็บอกว่า ก็อากาศดีจริงๆนะ เอาพูดพูดตามตรง อากาศดีน่านอนน่ะ เหมือนเขาบังคับให้เรานอนในทั้งวันเลยวันนี้นอน คือนอนในทั้งวันน่ะ ปกติก็จะนอนไม่ค่อยหลับเออหลับมันแบบ อากาศดีเย็นสบาย ลมก็ไม่ได้กันโชกลมไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ อากาศ เขาเรียกว่าอากาศดีเนี่ยแหละเพื่อนๆ <laughs> มันจะพูดยังไง อากาศดีแต่สำหรับเราภูมิแพ้มันก็เห็นไหมเสียงนี้หายไปเลยนี่เสียงหายไปเลยเพื่อนๆ เสียงหายไปเลย <coughs> เสียงหายไปเลย พัดลมก็ไม่ต้องเปิด